ทดสอบใช้งานหลังแก้ไขครับ ก็คือตอนนี้เราเปลี่ยนอะไหล่มีหัวเรือนปั๊มถังแรงดัน pressure switch ก็จะเห็นได้ว่าจากคลิปแรกที่เวลาเปิดน้ำใช้ไม่มากเนี่ยปั๊มจะตัดต่อค่อนข้างถี่แล้วก็บ่อยนะครับ แต่พอเป็นอะไหล่ที่ชำรุดออกก็ ไม่ได้ตัดถี่มาในตอนแรกนั่นเอง แล้วก็บริเวณที่มีน้ำรั่วซึมเนี่ยแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ